สวัสดีครับนี่ครับวันนี้อยู่กับน้องๆกูคือหลายคนใช่ไหมเนี่ยจะอิ่มกันไหมเนี่ยเรา เอาอิ่มบ่อิ่มก็ได้แล้วครับวันนี้ ไหนเราปลาลามยกปลากันเด้ วันนี้สิตำบักหุ่งกับอ่าเอียงก่อน ต้มปลานิลนี่ครับต้มปลาผมสิใช้น้ำปลาร้าพร้อมครับ บางกินได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม อ้าวนี่ครับ เครื่องใส่เครื่องนี้ก่อนครับ เขาเรียกเครื่องอะไร
เครื่องปรุงครับ
เครื่องเฮ้เครื่องเทศเครื่องเทศโอ้ ต้องต้องพนมมือไหมเนี่ย
คนโดนครับคนโดน
คนโดนเอานี่ครับต้มเครื่องเทศก่อน เขาใส่ใส่พริกเลยไหมเอ้ยใส่พริกเลยไหมยังเนาะ
ยังครับ
อ่านี่ครับต้มให้น้ำมันเดือดก่อนครับเดี๋ยวให้น้ำเดือดแล้วต้มปลานิลเราต้องปรุงก่อนนะ อะ
เราต้องต้มก่อนปรุงนะครับ
อย่ามั่วดิ
ปรุงก่อนต้ม
ฮะ
อืม
ปรุงก่อนต้มดิเพราะ
อ๋อมันไม่ใช่ต้มไก่
เออไม่ใช่ต้มไก่ดิ
แล้วต้มปลานิลมันต้องใส่กระเทียมด้วยเหรอ
ต้มปลานิลต้องใส่กระเทียมด้วยเหรอ อะ น้ำปลาเราอยู่ไหนผงชูรส
ใส่พี่ ใส่
ใช่เหรอ
ผงชูรส นี่ครับบางคนก็สิว่าผมวันนี้ผมใส่ผักชีลาวนะครับ ผงชูรสครับใส่หลายแซ่บหลาย อะไรอีก น้ำปลา น้ำปลาก็ ปลาอย่างนี้คนแบกกุ้ง อ่ะ นี่ครับ
น้ำปลา
น้ำปลาร้าครกทองครับมือกล้องชิมไปแล้ว
ทีเด็ดครับทีเด็ดของ
ทีเด็ด อืม ไปแค่นี้ก่อนไหม เหลืออะไรอีก หมดแล้ว อันนี้ใส่ที่หลัง มีผักครับ เนี่ยผักสิมีผักซีผัก ผักกาดต้นหอมผักชีผักชีลาวครับนี่ ผักกระแยงครับนี่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดกันครับเดือดเราใส่มะขามเปียกไว้หั่นลืมใส่ครับ ปลามาปลาอยู่ไหน
พลรามพลราม
ยังยัง
คนลามปลามา
ปลาต้องคู่กับปู
นี่ ปูอะไรนะปลาต้องปูปู
เฮ้ย
ครับ
นี่ปลาใช่ครับ
ปูตายแล้วครับมดขึ้นครับ
<laughs> นี่ครับ
เนี่ยเออพี่
เอาเขินยังไง
เกินเกินเกิน
เอ้ย
อยากกินปูย่างน้ำตาลอ่ะ
เหี้ยหน้าแดง
คนเดียวชอบสัตว์ครับคนเดียว
<laughs> นี่ครับต้มปลาครับต้มแบบบลู บ้านเขาเพิ่นเพิ่นต้มยำเนาะเพิ่นต้มปลาแล้วเนาะ
ต้มยำครับ
บางคนเขาจะบอกต้มยำปลานิลทำไมต้องใส่ผักชีลาวก็สิวาย ต้มให้มันแซ่บครับ
อยู่ที่คนใส่ครับ
อยู่ที่คนใส่ขนาดนั้นเลย
ครับ
ใส่ปู ใส่ปูไหม
กินปูเป็นไหมเนี่ย
ปูเน่าแล้วครับปูมีครับปูมีครับ
ไม่กินแล้วครับ
อ๋อกลับไปกินปูที่บ้าน
ชอบปูดองหรือปูสด
ไม่ไม่ครับ
อืม
ไม่กินปูแล้วครับ
ปูตายแล้วครับ
เออ
อืมนี่ครับผม
กินมด
ปูตายกินมดแทนครับ
นี่ครับเดี๋ยวเอาไว้ทีนะครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาสิมาซิมแล้วก็ปรุงรสแล้วก็แล้วแล้วครับนี่ครับผมเริ่ม ยังก่อน
ซุกแล้วครับ
เดือดแล้วเอาใครจะชิม
ซุกแล้ว
เดือดยังน้อย สุกแล้ว ใส่นี่ใช่ไหม นี่ครับพริก ใครจะชิมต้มปลา ครับพี่เราอยู่ไหนครับพี่มา
เนี่ยอยู่กับพวกเนี่ยมองเห็น
นี่
เราไม่อยู่ต่อหน้ามองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นเหรอ
ยักษ์ ชิม เอาใส่น้ำปลาร้าเยอะหน่อยครับ ขาดไม่ได้สีสัน
จ่าให้พ่นนะครับหาไข่มดแดง
ฮะ
ไข่มดแดง
ไข่ไข่มดแดง
ที่จ่ายมาจะไปทำ
อ๋อไข่มดแดงเมื่อวานตัดทิ้งก่อน
คนเดียวก็ชอบนะ
เป็นจังได
แซ่บแล้วครับ
ฮะ
แซ่บแล้ว
จ่าต้องต้องชิมแบบนี้นะนี่ชอบตัวนี้มาเนี่ย
ไหนน่ะ
ขออยากชิมก่อนนะครับนี่ผมหมักพุงป่า
ลองนะเดี๋ยว
ชิมดู
ผมมักเนื้อปลาครับเนี่ย
ผมมักเนี่ยโอ้ผมมีหมดใจผม
อืม
เปรี้ยวไหม ผัดเปรี้ยวหน่อย
อืม อืม
เขาไม่ได้บีบมะนาวใส่
ขาเปรี้ยว เราต้องใส่มะนาวไหม
ใส่ได้ครับ
หรือไม่ต้องใส่
ใส่
ใส่ทีหลัง
ใส่ได้
หืม
ปรุงที่หลังได้ไหม
ปรุงทีหลังนะครับใส่มะนาวทีหลัง ได้ยัง
ได้แล้วครับ
เอาผักมา
ใส่พริกผงพอดีเลยครับ
พริกผงสูตรได้อีกนี่ครับมีผักกระแยง
มันบ่แม่นต้มไก่ดิ
มันมันไม่ใช่ต้มจืดธรรมดา
ผักกาดเนาะต้มแบบ
เออ
ต้มลาวครับเนี่ย
เป็นต้มแซ่บ
ใส่น้ำปลาร้าไง
ผมมันต้มลาวนะครับบางคนสิว่าโอ้เป็นหยัง
ไม่ใช่ต้มจืด
แซ่บเลย
คือต้ม
นอกจากใส่ตามผง
สูตรใดสูตรใดกับพ่อแม่พากินทั้งสี่ครับผมก็ตามที่เคยเห็นเคยกินแหละครับ
เดี๋ยวอีกหน่อย
ต้มปลานิลเอิ้นต้มปลานิลเนาะ
พี่เจ
เอายัก นี่ครับ อืม นี่แซ่บครับเรียบร้อยครับนี่ครับ เดี๋ยวเขาสิ บีบมะนาวใส่ที่หลังเนาะนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับต้มปลานิลครับ